ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ในช่วงของอาจารย์สมานคลอง3นะครับยังต่อเนื่องกับสมเด็จ วัดระฆังนะฮะคุณผู้ชมนะฮะหลายๆท่านใฝ่คว้าอยากได้นะครับผมเคยมี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสมัยก่อนนะฮะแล้วผมก็เป็นเด็กวัดของวัดอินทรวิหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เหมือนกับ ซึมซับกับสมเด็จพระจารย์โตนะฮะเพราะที่ วัดเนี่ยมีบ่อน้ำมนต์ของสมเด็จพระ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็เข้าไปนั่งในบ่อน้ำมนต์นะตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างจนยันสร้างนะฮะโอ้โหประวัติเยอะแยะสำหรับ วัดอินนี่ฮะ
อินทรวิหาร
นะครับแล้วผมก็มีประสบการณ์กับเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตมาก
ค่ะ
นะครับโดยสัมผัสกับท่านได้เยอะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือเรื่องลี้ลับเล่าไปเดี๋ยว
ก็คือ
ไปได้ฮะ
ใช่ค่ะก็คือว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยโอ้โหหลายคนเขาเรียกว่าศรัทธาแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
บูชาไม่ว่าจะเป็นทั้งหลวงปู่ทวดนะคะสมเด็จโตก็คือเรียกสั้นๆว่าสมเด็จโตก็คือถือว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะมากจริงๆแทบจะทั่วประเทศเลย
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ค่ะก็ดังๆก็จะมีวัดระฆังวัดอินทร์ใช่ไหมคะพี่กบ
นะฮะ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็วัดทางอยุธยาด้วย
ครับวัดสตือนะฮะวัดระฆังนี่ก็คือโด่งดังมากแล้ววัดอินเนี่ยก็คือเป็นวัดอินทรวิหารเนี่ยท่านสมเด็จท่านเจ้าพระคุณสมเด็จอาจารย์โตแล้วท่านมาสิ้นชีวิตหรือมรณภาพที่วัดนี้
ค่ะ อืมค่ะ
โดยท่านมาสร้างพระยืนพระใหญ่นะที่วัดอิน
ค่ะ ค่ะอ๋อยี่หว่าจำได้ว่าที่บอกว่าใช้อะไรนะคะกระเบื้องโมเสส
นะครับ ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
สั่งจากอิตาลีนะครับเฉพาะแผ่นหนึ่งอะ
ค่ะ
เป็นทอง 24K นะครับ
ค่ะ
แผ่นประมาณ250 บาทสมัยก่อนนะ
ประดับประดาสวยงามมาก
ทั้งองค์เนี่ยประดับประดาไม่ต่ำกว่าแสน
ค่ะ เป็นชิ้นใช่ไหมคะ
ผมว่า เลยแสนชิ้นนะฮะแผ่นนิดเดียวนะฮะเฉพาะฝ่าเล็บเท้าของ
อื ม ค่ะ
สมเด็จ พระโตยืนองค์ใหญ่นะฮะ
องค์ ค่ะ
ใหญ่กว่าคนแล้วอะ
ใครที่อยู่กรุงเทพไม่เคยไปวัดอินทร์นะคะ
ลองไปดูนะฮะ
ลองไปกราบนมัสการ
บ่อน้ำมนต์ก็สวยนะครับผมนะฮะก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาพาคุณผู้ชมมารับชมต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ค่ะ
พิมพ์ที่สองเดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้จำนะครับ
ครับ
ครับ นี่พิมพ์ที่สอง
ครับ
พิมพ์ที่หนึ่งเรียกว่าพระประธานพิมพ์ที่สองเรียกว่าพิมพ์อกวี
ครับผม
นะฮะเรียกว่าพิมพ์อกวี นักสะสมพระสมเด็จหรือว่าเซียนรุ่นเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์อกวีนี่นะครับท่านผู้ชมครับ อกตัวนี้นะฮะจากนี้ละเว้าลงมานี้แหลมนะตรงนี้จะแหลม ตรงท้องปลายท้องจะแหลมแล้วก็ขึ้นไปเป็นตัววี
อืม
นะครับนี่ครับ
ครับ
เรียกว่าพิมพ์อกวี
ครับ
นะครับต่อไปดูพิมพ์ที่สาม
ครับ
นะนี่เป็นพิมพ์ที่สาม นะพิมพ์ที่สามเรียกว่าพิมพ์ อกกระบอก
อืม
นะครับ จำไว้นะ1 2 3 พิมพ์อกกระบอกพิมพ์อกกระบอกน่าจะเป็นรูปข่ายเกตใหญ่นะลำตัวดูสิฮะเป็นลำเหมือนกระบอก
ครับ ครับ
นะ พิมพ์ใหญ่แขนใหญ่ซุ้มใหญ่พิมพ์สองอกวี
ครับอกวี
พิมพ์สามอกกระบอก
กระบอกครับผม
นี่นะฮะอกเป็นอกคล้ายอกกระบอก นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีให้ท่านผู้ชมจำไว้ก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
พิมพ์ที่สี่ พิมพ์ที่สี่เป็นพระพิมพ์สี่เนี่ย
ครับ
ท่านผู้ชมจำไว้ จะใหญ่กว่าทุกพิมพ์
อืมครับผม
นะฮะ ใหญ่กว่าทุกพิมพ์องค์จะเคืองเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มี ขอบ นะ มีขอบบังคับพิมพ์เนี่ยทั้งสองข้างที่เหลืออยู่
อ๋อ
นะฮะที่เหลืออยู่นี้ครับ
อืม
มีขอบแล้วก็ตัดจนขอบเหลือ
อืม
นะฮะตัดจนขอบเหลือทั้งล่างด้วยข้างล่างก็เหลือเยอะ นะข้างบนก็เหลือเต็มเลยองค์เลยใหญ่
อืมตัดเกินขอบบังคับเส้นบังคับพิมพ์
นะครับ เส้นบังคับพิมพ์นะเกินเส้นบังคับพิมพ์ก็เลยใหญ่ส่วนองค์พระนั้นคล้ายละไม้คล้ายคลึงกับพิมพ์ที่หนึ่งแต่ว่าผอมกว่า
อืมเกรดยาวเหมือนกันใช่ไหมครับ
นะฮะ องค์เกศยาวเกศยาวเหมือนกัน ขอโทษเกศจะค่อนข้างสั้นเหมือนกัน
อ่าเกรด
แต่ว่าองค์พระเนี่ย จะสั้นกว่าทุกพิมพ์นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ทั้งฐานทั้งอะไรจะคล้ายกัน นะครับ
อืมครับผม
แต่เกศทะลุซุ้ม
อ๋อครับ
นะฮะเกศทะลุซุ้มเขาเรียกว่าพิมพ์ที่สี่เกศทะลุซุ้มครับ
อืม
ท่านผู้ชมอันนี้เป็นพระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ที่หนึ่ง นะฮะพิมพ์ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเรา เห็นพระปุ๊บแล้วเราหยิบขึ้นมาดูเนี่ยนะครับเกศของพระนี่จะสั้นกว่าทุกพิมพ์
ครับ อืม
นะฮะเกศจะสั้นแล้วหน้าจะกลมลักษณะของใบหน้าจะกลมพระองค์นี้สวยสวยเป็นองค์แชมป์ของประเทศไทย นะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราก็จะเอาองค์ที่ไม่ค่อยสวยเราจะได้เปรียบเทียบกันดูนะครับ
ครับผม
นะฮะน่าจะกลมนะฮะน่าจะกลมและซุ้มจะใหญ่สังเกตอันดับแรกเลย ซุ้มก็จะสวยและใหญ่ นะครับใหญ่สมส่วนกับองค์พระทั้งหมดนะครับ
อืม
รูปพุทธลักษณะเหมือนพระ ที่ อยู่ในโบสถ์ของวัดระฆัง
ครับ
นะครับเป็นพระประธานของวัดระฆัง นะฮะถ้าพูดถึงเราดูเสร็จ เกศสั้นหน้ากลมซุ้มใหญ่ จะต้องมีเส้นแซมเส้นนี้ครับท่านผู้ชม
อ๋อ
น่าจำไว้เลยนะครับ
หลักของพิมพ์ที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
พิมพ์ที่หนึ่งครับจะต้องมีเส้นแซมเส้นนี้
ครับ
ถ้าเผื่อซุ้มถ้าเผื่อเกศสั้นซุ้มใหญ่นะครับหน้ากลมเส้นไม่มีตรงนี้ลึกตลอด ผิดพิมพ์แล้ว
ครับผม
นั่นเล็กนะ
ครับผม
ฮะผิดพิมพ์แล้วนะครับ
อืม
แล้วฐานเนี่ยฐานชั้นนี้เนี่ยจะเป็นฐานเขาเรียกฐานเขียงฐานเขียงหมายความว่ายังไงท่านผู้ชม
ฮะ
นึกภาพ เอาเขียงมาผ่าครึ่งแล้วตั้งลงไป นะมันจะเป็นส่วนโค้งอย่างนี้มนทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ตรงกลางจะโค้งนูน
อืมครับผม
นะนึกออกหรือยังครับนะครับ
ครับ ของไม่แท้ก็จะเป็นแบน
นะเป็น จะเป็นแบนแบนตรงๆไม่โค้ง
ตรงๆเลยใช่ไหมครับ อ๋อครับ
นะไม่โค้งนะครับ นะอันนี้คือพิมพ์ที่หนึ่ง
ครับครับ
นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นพิมพ์ที่สอง นะพิมพ์ที่สองเรียกว่าพิมพ์อกวี
ครับ
พิมพ์อกวีเนี่ยศิลปะคล้ายไปทางพระสุโขทัย
อืมครับผม
นะฮะคล้ายเป็นพระสุโขทัยนึกภาพให้ออกการแกะแม่พิมพ์ของพระเนี่ยเขาแกะแล้วเนี่ยเขาจะต้องนึกว่า นี่เป็นพระสมัยไหนอะไรไหนเพราะว่าใช้พระพุทธรูปเนี่ยเป็นเกณฑ์
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นพระสุโขทัย
ครับผม
เมื่อกี้พิมพ์ที่หนึ่งเป็นพระเชียงแสน
อ๋อครับ
นะเกศแสนคุณเล็กนึกออกนะ
ครับนึก
ต่อไปเป็นพระสุโขทัยนะสุโขทัยทำไมเกศจะยาว
อืม
นะเกศจะยาวหน้ารูปไข่
อ่าครับ
นะหน้ารูปไข่นะครับแล้วก็เส้นซุ้มก็จะเล็กลงมา แต่สวยงาม นะครับ
อืม
เส้นซุ้มจะเล็กลงมานะครับและอกเป็นรูปตัววีพระสุโขทัยก็จะอ่อนช้อย
ครับ
หน้าอ่อนช้อยนะครับเป็นรูปตัววีนี่หน้าอกขึ้นมาอย่างนี้เรียกตัววี นะครับนี่ฮะคล้ายตัววีนะถ้าท่านผู้ชมมองเพราะว่าตรงนี้เป็นร่อง หน้าอกจะเป็นร่อง
ครับ
นะร่องหมายความว่าสังคติที่พาดลงมาเนี่ยจะสูงขึ้นจากไหล่ลงมานะพระพุทธรูปนะจะสูงขึ้นลงมานี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร่อง
อืมครับผม
นะครับก็จะเห็นเป็นร่อง
ตรงหน้าอกเป็นร่องครับ
อกเป็นร่องใช่ใช่อกเป็นร่องแขนก็จะเรียวเล็ก
ครับ
นะครับ เรียวเล็กนะฮะไม่ล่ำใหญ่เหมือนองค์เมื่อกี้นะฮะหน้าตักพระพิมพ์นี้ก็จะเล็กกว่าองค์พิมพ์
พิมพ์ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง พิมพ์ที่หนึ่งขาจะล่ำใหญ่เลย
ครับ
นะองค์พระล่ำนะครับ นะฮะองค์พระล่ำทีนี้เรามาดูความแตกต่างถ้าเกศยาวหน้า นี่นะหน้าเป็นรูปไข่นะ
ครับ
หน้าอกเป็นรูปตัววี
ครับ
เส้นตรงนี้จะไม่มี
ฮะ
นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะลึกลึกแล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยแล้วก็มามีเนื้อเกินบริเวณนี้เนี่ยตรงนี้จะตัน
อืม ครับ
นะฮะ นะครับถ้าหน้ารูปไข่เกศยาวตัวผอมเป็นอกวีอย่างนี้มีเส้นตรงนี้ไม่แท้
ครับ
นะครับผิดพิมพ์เหมือนกันต้องตันตรงนี้ตรงนี้ก็จะลึกลงมาแล้วก็ตันนะฮะ
อืม อืม ครับ อืมครับผม
เข่าก็จะสูงเด่นนะครับ
ครับ
พระพิมพ์นี้เนี่ย ดูฐานเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
ฐานจะบางไม่ล่ำหนาคล้ายเรือสำเภา
อืม
นะครับฐานเนี่ยเรามองโดยรวมเนี่ยเหมือนพระเนี่ยพระบูชาตั้งอยู่บนโต๊ะหมู่
ครับ
นะยังอยู่บนโต๊ะหมู่นี่โต๊ะ ตัวใหญ่ชั้นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับนี่เป็นโต๊ะชั้นที่สอง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นชั้นที่สามสามชั้น
อืมครับผม
สามชั้นแล้วก็มีผ้ารอง
ครับ
นะ อันนี้ผ้ารองจะเห็นลางๆแต่ว่าเห็นนิดเดียว
ครับ
นะฮะมาเห็นตรงนี้หนาหนาหนาแล้วก็จะตัน
อืม
นะครับนี่เขาเรียกว่า พิมพ์ที่สองอกวี
ครับผม
นะครับ
นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูองค์พิมพ์ที่3
ครับพิมพ์
นะครับ
ครับผม คือตอนที่อาจารย์สมานตอนนี้ผมว่าสำคัญนะฮะเพราะท่านบ่งบอกว่าพิมพ์ไหนยังไงให้ดูยังไงถ้าอกวี
ค่ะ
นะครับแล้วมีเส้นใต้เนี่ย ไม่แท้
อืม
ดังนั้น เบรกนี้หรือว่าเขาเรียกช่วงนี้ คุณผู้ชมต้องสนใจและดูให้ดีหรือว่าดูย้อนหลังที่ YouTube แล้วศึกษานะครับการเรื่องดูพิมพ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างพระเนี่ยเราดูพิมพ์ให้ถูกนะครับอย่างผมกบจตุคามคนมีหนวดหัวล้านเนี่ยกบจตุคาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมปกผมดกปกไหล่นี่ไม่ใช่แล้ว
ค่ะตัวปลอม
นะครับตัวปลอม
ค่ะ
นะครับผมนะคุณยี่หวา
สวย
นะผิวดำ
จ้ะ <laughs> ค่ะ
ก็ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่หมวยก็ไม่ใช่นะฮะต้องเป็นคุณยี่หวา
ใช่ค่ะ ตาโต
นะฮะ
จมูกโด่งนี่ไม่ใช่ละ
เกนะฮะดังนั้นเราต้องดูพระเนี่ยเราต้องดูจากพิมพ์นะครับนะฮะ
ค่ะ
ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับรายการตามเซียนส่องพระ
ครับผมนะฮะ
ค่ะเพราะว่าแฟนรายการตามเซียนส่องพระเนี่ยก็หนึ่งคือต้องชอบแล้วก็สนใจศึกษาพระเครื่องแน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวขอพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ